มาแบบ เอาแบบมาก้อยพี่น้องมื้อนี้ แต่ว่าก้อยเป็นก้อยแบบก้อยโคโลนะ ก้อยต่อน ก้อยต่อน เนื้อมางามเลยมื้อนี้ หั่นก่อนพี่น้อง ก็ว่าต่อน ต่อนพอดีคำนะ ใส่ตับมานำหน่อยหนึ่ง ตับเอาแบบนี้เลย ก้อยโคโล ก้อยแบบที่ก้อยโคโล ก้อยแบบเป็นต่อนพี่น้อง เอาแบบ 4 คูณ 4 นะ โอ้ นี่คือต่อนใหญ่นะ ก้อยโคโล ก้อยโคโล โอ้ โคโลจะสิแล่นลงตัวนี้ เอา มันส่ำนี้พี่น้อง โอ้ ตก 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 เครื่องปรุงมีหยังแหน่วะดิ อันดับแรกคือเลือดพี่น้อง ใส่เลือด ใส่เลือด พอ น้ำปลา น้ำปลา ปึ๊บ นี่ดีพี่น้อง ดีแต่ว่าใส่ขวดมานะ เขียวยงๆ เลย โอ้ เอาละบัดเนี่ย บักพริกผงอยู่ไสเนาะบัดเนี่ยเนาะ ผงนัว ผงนัว ไสล่ะ มีคนอยู่หั่นบ่ นี่ล่ะ เอาบักพริกผงมาให้แน่ นี่ นี่อยู่นี่ กับจาน กับจาน พริกผง พริกผง เห็นบ่กระปุกพริกผงอยู่หั่นน่ะ จานกับบักพริกผง ใบบักหูดใส่นำพี่น้อง ดับคาวนะ เบา ซอยถี่ไหม ปึ๊บ คนก่อนบัดเนี่ย โอ้ คนให้เครื่องมันเข้ากันนะ โอ้ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ สวัสดีพี่น้องเราก่อนลูก
สวัสดีค่ะ
สวัสดี ลูกสาวเอาจานมาให้พี่น้อง เอาจานมาใส่ เอาไว้นี่ก่อนเนี่ย พริกผง พริกผง อ๋อ ข้าวคั่ว ข้าวคั่ว คั่วเอง ปึ๊บ ไว้ก่อน ผักมีหยังแหน่บ่ดิ ใส่หอมนะพี่น้อง หอมบัวอย่างเดียวก็ได้ แล้วแต่สูตรไผสูตรมันนะ โอ้ หอมข้าวคั่วเลย คันใส่ข้าวคั่วปั๊บ หอมทันทีเลย โอ้ หิวข้าวขึ้นมาเลย บัดนี้ใส่หอมเลยบัดนี้ ยึบ หอมนี่บ่ต้องใส่หลาย กะว่านี่พอ นี่วันนี้ โอ้ จะแซ่บขนาดเลย ซิม ซิม มาซิมเด้อบัดนี้ ขาดบ่ได้คือข้าวเหนียวพี่น้อง โอ้ย ฮ้อนวือๆ เลย ก้อยโคโล ก้อยโคโล โอ้ แซ่บแล้ว ตอนนี้น้อยหนึ่ง จบเลยบัดนี้